เราจะมาพูดถึงวัฏจักรตลาด และวัฏจักรเม่านะครับ เราจะมาพูดถึงว่า ทั้งสองวัฏจักรเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เรื่องวัฏจักรตลาดเนี่ยผมบอกเลยว่าสมัยที่ผมยังเป็นเม่าอยู่นะครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าตลาดมันเป็นแบบนี้ <laughs> มันมีวัฏจักรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลย คิดว่า ทุกๆท่านหลายๆท่าน โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรหลายๆท่านนะครับ เหมือนผมเมื่อก่อน ก็จะไม่รู้เหมือนกัน เรื่องนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ พอเราไม่รู้เนี่ย เราก็จะ รับมือไม่ถูก เราก็จะไปทำอย่างที่วัฏจักรเม่าเขาทำกันนะฮะ เพราะฉะนั้นคอร์สนี้เนี่ยหลักๆคือต้องการให้ทุกท่านหายเป็นเม่า เราก็ เราเลยต้องมาหาความรู้กันว่า ตลาดมันมีวัฏจักรอย่างไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดูวัฏจักรตลาดนะครับ ปกติเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกคำศัพท์ว่า Wyckoff Cycle อะไรอยู่ เอาเป็นว่าง่ายๆเนี่ยตลาดเริ่มมาถึงนะครับ มันจะเป็นแบบ นิ่งๆ งงๆ มึนๆ ไซด์เวย์นะฮะ ช่วงเนี้ย ช่วงที่มันขยุกขยุยกันอยู่แถวเนี้ย เขาจะเรียกภาวะช่วงสะสมนะครับ ภาษาไทยสะสมหรือถ้าภาษาอังกฤษ เขาก็จะเรียกว่าช่วง accumulation นะฮะ แล้วก็หลังจากที่มันนิ่งๆ ขยุกขยุยนะฮะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า sideway ช่วง sideway เนี่ยมันจะมียอด ราคานะครับ ถ้าคนดูกราฟเป็น อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เมาไม่รู้นะครับ ก็เรื่องดูกราฟ แต่ว่าคอร์สนี้ผมจะไม่กล่าวถึงเรื่องดูกราฟแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าพูดไปถึงเรื่องดูกราฟเนี่ยมัน มันเยอะครับ มันเป็นไปได้อีกหนึ่งคอร์สเลย ถ้าใครอยากรู้วิธีดูกราฟก็ลอง ดูใน YouTube ก็ได้นะครับ มีเยอะแยะไป ทีนี้เนี่ย อ่ะ ไอ้กราฟเส้นเนี่ย มันเดี๋ยวผมเล่าก่อน มันคือราคานะครับ มันคือราคาสมมุติราคา Bitcoin ในปี สองพันสิบห้า เนี่ย ราคา Bitcoin เนี่ย มันก็ทำอย่างนี้เลยนะครับ เราไม่พูดถึงก่อนหน้านั้นนะฮะ ก่อนหน้านั้นมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แล้วมันก็ลงมาแล้วรอบนึง แต่เดี๋ยวเราจะพูด อ่า ต่อไปหลังจากนี้ พอมันขึ้นจุดสูงสุดแล้วมันลงมานะครับ มันก็มีการแบบขยุกขยุยทำราคาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหน นะครับ ตรงนี้เขาเรียกช่วงสะสม พอสะสมมาเนี่ย มันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ราคาแบบทะลุขึ้นมาจากไอ้จุดสูงสุดที่มันขยุกขยุยกันอยู่ตรงนั้น แล้วก็ลงมา ทดสอบ จุดตรงนี้อีกรอบ เขาจะมี คำที่เรียกว่าแนวรับแนวต้านนะครับ ตรงนี้ดูไปก่อน ไม่ ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่า มันบอกแล้วว่าเรื่องดูกราฟมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อีกสโคปหนึ่งเลย คุณต้องเรียนรู้อีกเยอะ ทีนี้พอมันลงมาแตะตรงนี้เนี่ย เอ้ย มันก็จะเริ่มมีแรงซื้อนะฮะ มาจากคนหลายๆคนและคนที่เขารอมานาน เขาก็จะเริ่มรอกันนะฮะ พวกเงิน พวก smart money พวกนักลงทุนรายใหญ่ที่เขาดูกราฟเป็น หรือรายย่อยที่ดูกราฟเป็นนะครับ เขาก็จะเริ่มเห็นแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มันคือจุดที่เราควรจะต้องซื้อแล้วนี่หว่า นะครับ เขาก็จะเริ่มทยอยซื้อกันไปเรื่อยๆนะครับ พอซื้อกันไปเรื่อยๆ ราคามันก็จะขึ้นจะลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะครับ มันก็จะขึ้นของมันไปเรื่อยๆอ่ะ อันเนี้ย คุณก็จะถ้าถ้าคุณดูกราฟเป็นคุณก็จะเห็นแล้วว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบทรงค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะไม่เป็นแนวนอน มันจะเป็นทรงเฉียงขึ้นนะฮะ ช่วงนี้มันก็ยังไม่ค่อยมีข่าวอะไรอ่ะ แต่มันก็จะขึ้นลงขึ้นลง แต่ว่ามันไม่ทำแบบลงมาต่ำกว่าเดิมนะฮะ มันก็จะค่อยๆขึ้นไป ทีนี้เนี่ย มันก็จะเริ่มมีข่าวออกมาบ้างเรื่อยๆแล้ว ออกมาบ้างเรื่อยๆ ออกมาบ้างเรื่อยๆ มันระหว่างเนี้ยมันอาจจะมีแบบช่วงนึงที่มันลงมาหนักหน่อย แต่เดี๋ยวก็กลับขึ้นไปใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอไปถึงสักประมาณกลางๆช่วงนะฮะ มันก็จะเริ่มมีพวกสื่อหลัก ก็จะยกเอาตัวอย่างพวกเคสเศรษฐีจาก Bitcoin อะไรเงี้ย ยกมาบ้าง เฮ้ย Bitcoin เป็นแบบอนาคตใหม่ บล็อกเชนคือสิ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงปฏิวัติโลกอะไรอย่างนี้นะฮะ ราคามันก็จะเริ่มขึ้นอีกขึ้นอีกคราวนี้ เฮ้ย เม่าก็เริ่มแห่เข้ามาซื้อละ ตรงช่วงเนี้ย เม่าก็อาจจะเริ่มเข้ามาซื้อบ้างแล้วนะครับ คือซื้อ ขาย ซื้อขายแบบว่า หรือไม่ก็อาจจะมาซื้อตรงนี้ นะครับ เม่าที่แบบงงๆ แล้วก็มาขายพอราคามันลงปุ๊บ ไอ้ตกใจว่ะขายอะไรอย่างนี้นะฮะ ขายเสร็จ อ้าวเฮ้ยมันขึ้นว่ะ เฮ้ยแย่แล้วถ้ากูขายทำไมเนี่ย นะครับ ก็จะมีเม่าหลายๆคนที่ทำอย่างนี้ คืออาจจะมาซื้อที่ยอดแล้วก็มาขายที่ตอนราคาลงเพราะตกใจ ขายเสร็จราคาก็พุ่งขึ้นไป เม่าก็เลยจำไว้ว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะ ถ้าเราแบบขายไปปุ๊บเนี่ย แล้วราคามันขึ้นต่อ อย่างนี้เราก็ ทนดอยไปก่อนแล้วกัน ราคาลงแล้วก็ทนดอย เดี๋ยวมันก็คงขึ้นไปต่ออีกนะฮะ เม่าก็จะถูกสะสม mindset อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเม่าปกติเนี่ยเขาจะชอบมาซื้อที่ยอดดอยกัน แล้วบางทีเขาก็จะมาตกใจขายที่ก้นเหวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเม่าปกติ ผมก็เคยเป็นมาก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดได้เต็มปากว่าเออ มันเป็นอย่างนี้แหละ และหลังจากนั้นนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น พอสื่อหลักเริ่มออกเยอะๆ มันจะมีคนปั่นราคาหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ หรือเม่าเองนี่แหละ ที่อยู่ๆแห่กันมาซื้อนะครับ ซื้อกันจนราคาเนี่ยพุ่งกันไปเป็นกราฟแบบแนวตั้งแนวชันอย่างนี้เลย นะฮะ ชันแบบชันแบบโหชันจนน่าเกลียดอ่ะผมจำได้ว่าช่วงประมาณปลายปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยราคา Bitcoin ขึ้นไปแบบว่า เนี่ยแนวตั้งอ่ะวันหนึ่งขึ้นไปแบบเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยขึ้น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 เหมือนไม่มีโอกาสที่จะลงมาอีกทุกคนแม่ง แห่กันเข้ามาซื้อแบบว่าสื่อก็ประโคมข่าว Bitcoin ก็แบบจะไปสู่หนึ่งล้านเหรียญพวกนักลงทุนที่เป็นมือเก่าๆเขาก็จะมาเตือนกันบอกเฮ้ยพวกมึงระวังหน่อยดีกว่าไหมอ่ะ พวกเราก็จะด่าพวกนั้นครับว่าแบบว่าจะบ้าหรือไงนี่มันคืออนาคตเว้ยเราจะต้องรวยไปด้วยกัน พวกเก่งพวกอะไรนะปู่ วอร์เรนบัฟเฟตต์มาเตือนจะจบไม่สวยนะฮะตอนนั้น ทุกวันนี้ทุกคนคนที่ ด่าแกก็คงจะมาแบบเออรู้งี้กูน่าจะเชื่อแกอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ามันจะจบไม่สวยจริง เนี่ยแล้วว่าช่วงเนี้ย นะครับก็จะเกิดภาวะเมาแบบว่าแห่กันเข้ามาซื้อกันเต็มเลยนะครับ พวกเมาเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีปากกาก่อน เมานะครับ พอไอ้ช่วงที่กราฟชันๆอย่างเงี้ยเมาจะแห่กันเข้ามาเต็มเลยครับ น้ำลายหกกันเลยทีเดียว อยากรวยไงเนี่ยเข้ามาถึงตรงเนี้ยไอ้เมาที่ไม่เคยจะสนใจเรื่องเทรด Bitcoin มาก่อนก็ไปถามไอ้พวกเมาเมาที่เคยซื้อแถวๆเนี้ยว่าเฮ้ยซื้อยังไงดีวะเพราะว่าผมก็เคยเจอนะครับก่อนหน้านั้นออฟฟิศผมที่ผมเคยอยู่เนี่ยไม่มีใครสนใจเรื่อง Bitcoin เลยตอนนี้ผมเล่นมาแถวๆช่วงเนี้ยเงียบกันหมด แล้วพอราคามันขึ้นชันอย่างนี้นะโอ้ยมีแต่คนถามโอ้ยพี่พี่ครับ เล่นยังไงครับซื้อยังไงครับเนี่ยครับทุกคนอยากจะมาซื้อ ผมไปกินข้าวโต๊ะข้างๆก็พูดกันถึงแต่ Bitcoin อยากจะซื้อผมนี่แบบโอ้ยทุกคนแม่งอยากซื้อกันใหญ่เลย แต่ผมลืมอะไรไปหรือเปล่า ใช่ครับ เพราะหลังจากการขึ้นตรงเนี้ยชันอย่างนี้นะครับพวกที่เขา ที่เขาดูกราฟเป็นนะฮะพวกที่เป็นนักลงทุนที่เป็น smart money เนี่ยเขาจะรู้ว่าตรงนี้น่ะเฮ้ยกูต้องขายว่ะกูต้อง dump ราคา dump ทุกอย่างทิ้งนะเพราะว่าหลังจากนี้มันคือขาลงนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บพอมันขึ้นไปถึง สองหมื่น ราคามันก็ลงมาปึ้งเลยครับโอ้โห มันปึ้งอย่างนี้จริงๆนะ ภายในแบบแค่ ไม่กี่ไม่กี่วันน่ะไม่ถึงเดือนมั้ง มันลงจาก สองหมื่น น่ะลงมาหมื่นเดียวอ่ะ ลงมาครึ่งหนึ่งอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อือหือ เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ อีเม่าที่มันซื้อไปตรงนี้นะครับก็ตกใจเลยครับ ตาเหลือกเลย ตาเหลือกกันเลยทีเดียวแบบว่าเกิดอะไรขึ้นวะทำไมอยู่ๆมันลงมาขนาดนี้ ชิบหายแล้ว แย่แล้ว พอลงมาถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถวนี้ ไอ้พวกเมาพวกนี้ก็ว้ายไม่ไหวแล้ว กูยอมไม่เอาขาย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 ชิบหายแล้ว แย่แล้ว ขายปุ๊บเป็นไงครับ มันก็เด้งกลับขึ้นมาใส่หน้านะครับ ขึ้นมาประมาณหมื่นหมื่น หมื่นกว่าหมื่นห้าหรือไงแหละครับ อ้าวพอขายไปไอ้ชิบหายแล้วกูกูขายไปทำไมนะครับ เมาก็ รีบกลับเข้ามาประจำการที่ยอดดอยอีกเพราะคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วกูเสียไปตรงนี้เสียไปตั้งเยอะ เดี๋ยวกูจะต้องเอาคืนตรงนี้ดีกว่าเพราะมันขึ้นมาขนาดนี้เดี๋ยวมันคงจะขึ้นไปสองล้าน หนึ่งล้านเหรียญเหมือนที่แมคกาฟี่เขาว่าไว้แน่ๆเลยว่าไม่ได้แล้วเดี๋ยวตกรถต้องรีบเข้าใหม่นะครับ เมาก็คิดอย่างนี้โดยที่หารู้ไม่ว่านี่คือจบรอบและกำลังจะเป็นขาลงแล้วเพราะมันถ้าลงมาลึกขนาดนี้จบแล้ว และหลังจากนั้นมันก็ลงมาอีกครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนสุดท้ายนะครับมันก็จะมี เดี๋ยวเราเราข้ามไปนิดนึงนะฮะ ไอ้เมาที่มาเข้าใหม่อีกรอบตรงนี้เนี่ย ก็แบบว่า ตกใจแบบว่าเฮ้ยทำไมมันลงมาอีกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมันก็คงขึ้นไปแน่อีกแน่เลยอ่ะ เหมือนที่มันเคยขึ้นไปในตอนนี้ไงเพราะฉะนั้นโฮไว้ก่อนดีกว่าไม่ขาย โฮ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 ไม่ขายเว้ยไม่ขาย ไม่ยอมขายนะครับไม่ยอมขายไม่ยอมขายราคามันก็ลงมาเรื่อยๆไม่ยอมขายสักที จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่ราคามัน ไปไม่ไหวแล้วแล้วมันก็เลยร่วงหนัก ปัง นะครับตรงนี้เขาเรียกจุด capitulation ปังเลยปังแบบโอ้ยปังแรงอ่ะลงอย่างนี้เลยถ้าทุกคนจำได้ก็คือไอ้ช่วงที่มันหลุด หกพัน มาครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขยับขึ้นมาก่อนที่เริ่มเต็มนะฮะเดี๋ยวขยับมาทางซ้ายหน่อยหนึ่ง เมาทำไงอ่ะอีเมาโฮตรงนี้เนี่ย ไปหวันไปแล้วครับ หน้ามืดไม่รู้เรื่องแล้วครับ คือแบบว่าแทนที่จะต้องคัด ตรงนี้นะครับก็ไปไปสวรรค์ไปแล้วครับ เข้าโหมดแบบว่า ช่างแม่งเหอะ ช่างมันเหอะกูไม่รู้จะคัดยังไงแล้วคัดตอนนี้กูก็ขาดทุนชิบหาย จะมาคัดตรงนี้ก็ลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยดอยกันไปนะครับ แต่ก็มีเม่าหลายๆคนนะครับ ที่แบบยอมว่าแบบเออไม่เอาแล้ว กูโยนทิ้งไม่เอาแล้ว Bitcoin หมดอนาคต กูขายขายขาย sell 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 ราคามันถึงลงมาแบบเป็นกราฟชันอย่างนี้ไงฮะ มันจะตรงกันข้ามกับไอ้ช่วงเม่าเนี่ย เม่าแบบบ้าพลังนะฮะ ทีนี้แล้วไงต่อ เม่า sell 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 จนหมดแล้ว ราคาก็ลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาครับ ค่อยๆฟื้นขึ้นมา อ่า คุณเห็นอะไรไหม มันคล้ายกันกับไอ้ทางด้านซ้ายครับ ที่ผมเคยเล่าไปเมื่อกี้ นี่มันเหมือนกันเลย ทางด้านซ้ายนะครับ พอมันเม่าขายหมดแล้ว ตรงนี้มันก็จะ sideway นะฮะ sideway เข้าสู่ accumulation phase เหมือนกันกับช่วงที่แล้ว หลังจากนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ไม่รู้หรอก แต่ถ้าเราดูจากอดีตนะฮะ ดูจากอดีต มันก็เป็นไปได้สูงว่ามันก็จะขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ทีนี้สรุปกันว่าวัฏจักรเม่าเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะ ระหว่างวัฏจักรตลาด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทวนวัฏจักรตลาดกันอีกรอบ ทุกคนจะได้ไม่ลืมนะครับ วัฏจักรตลาดจะมีสี่เฟสด้วยกัน เฟสแรกนะครับ หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นช่วงที่นิ่งๆ ราคานิ่งๆ ช่วง accumulation ทุกคนไม่สนใจนะครับ ไม่มีใครสนใจ ช่วงที่สองจะเป็นช่วงที่กราฟเริ่มไต่ราคา ไต่ราคาขึ้นมา ช่วงนี้เม่าก็ยังไม่ค่อยจะสนใจ อาจจะมีเม่าที่สนใจเข้ามาบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่สนใจเท่าไหร่ ช่วงที่สามจะเป็นช่วงที่ราคาขึ้นไปสูงมากๆ ขึ้นไปแบบทางเป็นแบบชัน เก้าสิบ องศา ตรงนี้เม่าจะเข้ามาเพียบเลยครับ เข้ากันมาประจำยอดดอยกันเต็มเลย และช่วงที่สี่นะครับ ก็ที่จะเป็นช่วงที่ปล่อยของ จริงๆเป็นห้าช่วงด้วยมั้ง ถ้าจะนับกันจริงๆนะฮะ ช่วงสี่ปล่อยของนี่ก็ไม่มีอะไรครับ ราคามันจะไม่ขึ้นไปไหน มันจะค่อยๆล่วงลงมาเรื่อยๆซึมๆนะฮะ แล้วก็มีช่วงสุดท้ายช่วงที่ห้า เขาเรียกว่าช่วง capitulation นะครับ คือราคาจะลงมาแบบเป็น เก้าสิบ องศาเหมือนกันนะฮะ เหมือนตอนที่มันขึ้นไป เก้าสิบ องศา ก็ตรงนี้เม่ายอมแพ้ครับ เขาเรียก capitulation และหลังจากนั้นมันจะมันก็จะเข้ามาสู่ช่วง sideway กันต่อไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นั่นแหละ จะเป็นวัฏจักรเม่า เม่าทำอะไรบ้างในแต่ละช่วงนะครับ ช่วงที่หนึ่งเม่าบอก เอ้ย กูไม่เอาแล้ว กูกลัว ไอ้เม่าที่แบบเนี่ย ถ้าเป็นเม่าที่เคยแบบว่าเข้ามาตั้งแต่แรกนะครับ มันจะมีก่อนหน้าเนี่ย มันก็กราฟมันก็ทำอย่างเงี้ย ไอ้เม่าก่อนหน้าเนี่ย เขาก็จะไม่สนใจครับ เขาก็จะ say no นะครับ ไม่เอาแล้ว Bitcoin มันคือสิ่งหลอกลวง มันคือทิวลิป มันคือฟองสบู่ มันเลว มันทำให้ทุกคนเสียตังค์ เออ ก็มันก็เสียดิ ก็มึงไปซื้อที่ยอดดอย แล้วมันลงมาขนาดนี้ มึงไม่เสียก็แปลกแล้ว นะครับ ผมนี่แบบไม่แปลกใจเลยอ่ะ เพราะผมเคยเป็นเม่ามาก่อน แล้วผมมันรู้เรื่องวัฏจักรตลาด ผมก็เลยถึงบางอ้อว่า อ๋อ ที่คนมันบอกว่ามันเป็นฟองสบู่ทิวลิปอ่ะ เพราะว่าไอ้คนส่วนใหญ่มันเข้าไปซื้อที่ยอดดอย แล้วมันแบบไม่สนใจในช่วงที่แบบเขาเป็นช่วงสะสมอย่างเงี้ย มันไม่ซื้อ มันบอกมันไม่สนนะครับ พอมันไม่สนเนี่ย มันก็ไม่ได้ของไง คอร์สนี้ของเรานะครับ จุดประสงค์คือต้องการให้ทุกคนมาทยอยซื้อตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ ตรงนี้ต้อง buy อุ้ยเขียนผิดนะครับ buy นี่วงไว้ buy ตรงนี้ ซื้อแถวนี้ และทนรวยนะครับ ทนรวยไป ทนรวย ทนรวยไป ตรงนี้ให้ sell ไม่ใช่ให้ซื้อ ตรงเนี้ยขาย ขายให้หมดเลย ถ้ามันกราฟชันเก้าสิบองศานะ สื่อออกนะ คนข้างๆ โต๊ะข้างๆ กินก๋วยเตี๋ยวแม่งยังพูดกันถึงเรื่อง Bitcoin คนขับแท็กซี่พูดถึงเรื่อง Bitcoin นะ ไอ้คุณที่ซื้อมาตรงเนี้ย คุณขายทิ้งให้หมดเลย ขายมาเป็นเงินน่ะ เก็บไว้ ช่างแม่ง ไม่ไปไม่เอาแล้ว เลิกพอ นะครับ และหลังจากที่คุณขายตรงนี้ไปแล้ว ตรงเนี้ย ช่วงแถวนี้นะครับ นั่งทับมือ รอนะครับ รอ รอ ถ้าคุณ short ไม่เป็นนะครับ มันจะมีวิธีเล่นอีกแบบก็คือการ short นะฮะ short ก็คือการขายไปก่อนแล้วค่อยมาซื้อคืนทีหลังเพื่อเก็บส่วนต่างนะครับ ถ้าใคร short ไม่เป็นรอครับ รอไป รอ จนกว่ามันถึงมาถึงช่วง accumulation ตรงนี้ใหม่ ค่อย buy อีกที นี่นะครับ นี่ก็คือคอนเซปต์และวัฏจักรตลาด ทั้งหมดที่เม่าส่วนใหญ่ไม่รู้กันนะฮะ แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้กันด้วยว่ามันจะเป็นอย่างนี้ คนส่วนใหญ่ก็ทำอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วเขาก็คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสียตังค์ให้กับไอ้คนที่เนี่ยไม่กี่คนเนี่ยที่มันตัดสินใจซื้อนะครับ ที่ราคาถูกๆแถวๆนี้ แล้วก็มาขายแถวนี้นะฮะ ก็นี่แหละยาวไปหน่อย แต่ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ คนเรียนคอร์สนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนเลยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะไม่มี mindset ที่ถูกต้อง แล้วคุณก็จะกลายเป็นอีเมาโลภมากคนนี้ที่แบบไปเข้าที่ยอดดอยนะครับผม โอเค ก็หวังว่าคงได้ความรู้กันในบทนี้นะ